นี่ครับวันนี้เราก็มารีโนเวทห้องโดยสารใหม่นะครับ นี่ กุเข้าไปกันเสียงเลย ติดใหม่ด้วยดิติดให้มันกันดังใหม่แกะออกติดให้มันกันดังใหม่ นี่ เออ หุ้มกันเสียงเลยนะครับนี่ หุ้มกันเสียงเลยนะครับข้างใน ตู้แอร์นะครับ เอาไว้ที่จำเป็นเท่านั้น อ้าว อ๋อมอเตอร์ อืม ถอดถอดมาซักใหม่หมดเลยครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานเนาะในห้องบางทีมัน มีฝุ่นมีอะไรเนาะในช่องแอร์นะ นี่ ในช่องแอร์ต่างๆพวกนี้นะครับ ทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะ นะครับหลังจากวางเครื่องไปแล้วเนาะ ซักใหม่หมดเลยนะครับนี่ สีทองเหลืองอลาม โอ้เดี๋ยวรถใครไม่รู้มาเหยียบเด้อนี่ เดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถเข้ามาเหยียบก็เรียบร้อยเลย อืม พยายามเก็บหลบหน่อยลูกพี่ เรายิ่ง โมดิฟายเยอะอยู่ ทั้งคัน นะครับคอมแอร์ไม่เย็นอีก นะครับโมดิฟายใหม่เนาะมันมาจากเชียงกงอย่างว่าแหละบางทีมันก็ต้อง ทำแล้วทำอีก เนาะไม่เย็นไม่เย็นมานะครับ อืม อุดรูไปด้วยหมดเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นข้างนอกจะได้ไม่เข้านะครับ มาเก็บกลิ่นเก็บเสียงด้วย นะครับเดี๋ยว ใต้แบตเตอรี่เดี๋ยวใต้ห้องนี้เดี๋ยวต้องแดมอีกทีนึง มัน กลิ่นมันเข้านะครับ นะครับอันนี้คอมไปเทสแล้วนะครับ วางเครื่องไปคอมไม่ผ่านนะ นะครับทุกอย่างโอเคหมด นะครับแต่คอมไม่ผ่านอย่างเดียวเลย อืม นะครับ คอมแอร์ไม่ผ่าน ครับกว่าจะเสร็จงานเนาะ หม้อลมเบรกอีกลูกหนึ่งนะครับไม่ผ่านเดี๋ยวต้องเอา ตัว เอส ห้าร้อยมาใส่ละนะครับเพราะหม้อลมมันเล็กเกินไปเนาะบางทีมันเหยียบแล้วมันค่อนข้างจะแข็งๆนะ นี่สิ่งที่แก้ไขนะครับ รุ่นนี้ เขาทำสีมาเลยคานรุ่นนี้ ถ้าเป็นญี่ปุ่นคานเขาจะไม่มีสีมานะเป็นเหล็กดิบมาแล้วก็ขึ้นสนิม นะครับ ตู้แอร์ล้างเรียบร้อยนะครับประกอบเข้าไป นะครับไล่ระบบพวก ฮีตเตอร์นะครับนี่แผงฮีตเตอร์ นะครับไม่ได้ใช้นะครับ ก็เป็นเชื้อราเป็นอะไรอยู่ก็ เอาออกไปเลยนะครับไม่ต้องใช้ นะครับ ฮีตเตอร์ไม่ต้องใช้ ได้กลิ่นน้ำมันเบนซินมาจากไหนอีกเนาะ ฮะ โอ้โหมายันนี่เลยเนาะ โอ้นะครับเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ คอนโซลนะครับ ในช่องแอร์นะครับ ในช่องแอร์เปลี่ยนใหม่นะครับแต่ช่องนี้มี สามเหลี่ยมช่องใหญ่นี้มีมีเป็นงานไฟเบอร์นะครับเป็นงานไฟเบอร์ เนาะ เป็นงานไฟเบอร์แล้วนะครับเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ละนะครับ นี่คอนโซลของเขา นะครับ S-Class นี่ก็เป็นละครชีวิตอีกหนึ่งเรื่องนะครับ จอไม้นะครับกล่องแซมเสียจอไม้มืด หลายรายการอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว ต้องใจเย็นๆนะครับสำหรับ S-Class เนาะใจเย็นๆเลย สำหรับ S-Class นะครับ อ่ะอันนี้ก็ modify เข้าไปนะครับก็ เดี๋ยวแต่งหล่อนะครับสเกิร์ตความหล่อเดี๋ยวจะมาทีหลัง นะครับก็รอชมในตอนต่อไปนะ อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หล่อๆนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ นี่เลย นะครับตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆนะครับ เล็กๆน้อยๆอยู่ นี่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งคันเลยครับอะไรไม่ดีเนาะใช้ไปซ่อมไปนะครับแล้วก็เผื่อไปถึง มือ เอฟ ซี ก็จะได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าใครสนใจก็มาชมได้เลยนะครับมาลอง อะไรไม่ดีติชมซ่อมให้หมดนะครับ นะฮะนี่ เครื่องสวยๆนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ Turbo นะครับสวยๆเลย นะครับอันนี้เป็นเทอร์โบ เจ็ด เอ็ม นะครับค่อนข้างจะเก่าแล้วนะฮะ เจ็ด เอ็ม รุ่นอมตะแล้วนะครับ เจ็ด เอ็ม เทอร์โบเดี่ยว เจ็ด เอ็ม นะครับใส่ นะฮะ สภาพรถนะครับก็มีสเกิร์ตนะครับมีลิ้นต่อไว้แล้วนะครับนี่เป็นงานไฟเบอร์สมัยก่อนนะครับ ต่อออกมานะครับ รอบคันนะครับ รอบคัน นะฮะ นี่ ข้างในนะครับทำเป็น ทำเป็นปูสามชิ้นนะครับ นี่ครับเป็นปูสามชิ้นเลยนะครับชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิ้นใหญ่ แล้วก็ชิ้นเล็กนะครับห้องก็กว้างขวางนะครับ อืมนะครับ กว้างขวางนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ Turbo นะครับแต่เป็นเทอร์โบ เจ็ด เอ็ม นะครับเป็นโบเดี่ยวนะครับที่ใส่เข้าไป นะครับ ก็กุภายนงภายในเรียบร้อยนะครับคันนี้ เป็นฟรีปั๊มแล้วนะครับไม่ใช่พัดลมไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นฟรีปั๊มของเบนซ์เลย เป็นฟรีปั๊มของ สามร้อย อี เลยนะครับมาใส่กับเครื่อง J ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับเป็น สามร้อย อี นะครับสภาพก็ สวยๆอยู่นะฮะ สภาพสวยๆอยู่พร้อมนะครับ พร้อมพร้อมได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็มานะฮะ อืม นะครับ ใจก็มาได้เลย เนาะ นี่คือสภาพโดยรวม อืม ยัง modify ไม่เสร็จนะ นะครับยัง modify ไม่เสร็จ ก็ ข้างในเป็นดำนะครับเป็นเบาะดำ นะครับ พร้อมใช้งานได้เลยคันนี้ สภาพสวยๆนะครับ แม็กสิบเจ็ดนะครับอันนี้เดิมๆไม่ได้แต่งนะครับ เดิมไม่ได้แต่ง เดิมๆไม่ได้แต่งนะครับ โอเคครับผม ก็มีความสุขกับการใช้รถเบนซ์ยุคเก้าสิบนะครับ สวัสดีครับผม